Toyota เผยโฉม Aygo X Prologue รถต้นแบบระดับ A-Segment และถือว่าเป็นดีไซน์ของ Aygo โฉมใหม่ในอนาคต สิ่งที่สะดุดตาที่สุดของรถรุ่นนี้ ก็คงจะเป็นเรื่องของดีไซน์ตัวถังภายนอก ที่โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ด้วยลุคที่ดูล้ำสมัย ตั้งแต่ด้านหน้าจรดบั้นท้าย ไฟหน้ารูปตัว C ที่กินพื้นที่เข้าไปถึงฝากระโปรงหน้า เชื่อมต่อเข้าหากันทั้งสองข้าง ด้วยแถบไฟ แอล อี ดี สีขาว ในขณะที่กระจังหน้าส่วนล่างเป็นรูประฆังคว่ำ มาพร้อมตะแกรงสีดำ ตกแต่งด้วยไฟตัดหมอก แอล อี ดี รูปหกเหลี่ยม คิ้วซุ้มล้อสีดำ โดยโป่งล้อด้านหลังเว้าเข้าไปยังส่วนท้ายของรถ ทำให้ดูสปอร์ต มีมิติมากขึ้น กาบข้างตัวรถสีดำ เป็นชิ้นเดียวกับซุ้มล้อหลัง ล้อลอยเป็นสีทูโทน ครอบกระจกมองข้าง มีการติดตั้ง Action Camera เพื่อเก็บภาพสวยๆในขณะขับขี่ มือจับประตูทั้งสี่บานเป็นแบบซ่อนตัว บั้นท้ายมาพร้อมการใช้สีดำเป็นหลักสำหรับตัวถังภายนอก ซึ่งเชื่อมต่อกับหลังคาและเสา A-pillar ที่เป็นสีดำเช่นกัน ไฟท้ายโดยรวมเป็นรูปตัว U สอดรับกับชุดไฟด้านหน้า โดยบริเวณ skid plate ใต้กันชนหลังจะมี bike rack สำหรับยึดจับรถจักรยานเอาไว้ และเนื่องจากรถรุ่นนี้เป็นเพียงรถต้นแบบ เราจึงยังไม่เห็นห้องโดยสารภายใน Toyota Aygo X Prologue รุ่น Production จะใช้แพลตฟอร์ม จี เอ บี ที่สามารถรองรับเครื่องยนต์ได้หลายรุ่น และเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้กับ Yaris โฉมปัจจุบันที่จำหน่ายในยุโรป โดยขุมพลังที่จะใช้คาดว่าจะเป็นเครื่องยนต์เบนซินบล็อกเล็ก เพื่อให้สามารถแข่งขันในด้านราคาได้ โดยการเปิดตัวรุ่น Production คาดว่าจะเกิดขึ้นในปลายปีนี้หรือต้นปีหน้า สองพันยี่สิบสอง พบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ